สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหลินมาลินนะคะ
อ่าหลินแนะนำตัวอ่า
สวัสดีค่ะ หลินมาลินชรานันท์นะคะ มิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้แต่งตัวมานี่ในธีมอะไรเอ่ย
มาธีมสารีพระตะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูนะคะ มีอีกชุดหนึ่ง อันนี้หลอกๆมีชุดหลอกๆ
เป็นยังไงบ้างหลังจากรับมงมีมีมีที่เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็เป็นเรื่องการเดินค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเรื่องการร้องการเต้นค่ะ อะไรที่เราสามารถพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดของศักยภาพเราได้ก็คือเรียนทั้งหมดเลย
ตอนนี้ก็มีเน้นออกงานเนาะ
ใช่ ตอนนี้วันนี้เป็นงานแรกเลยค่ะ หลังมงก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
นี่เพิ่งได้มง
เพราะว่าหนูใส่มงไปทุกที่ หนูใส่มงไปทุกที่เลย ก็เดี๋ยวกลัวโดนเขายึดมงเหมือนกัน
เพิ่งได้มงมันนี่คือเป็นการ ประกวดในเวทีแกรนด์ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ เวทีภูเก็ตก็เลือกลงเป็นเวทีแรกเลย
อืม จริง
ก็ม้วนเดียวจบอยู่
จริงเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนกรุงเทพค่ะเป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากมาร่วมงานวันนี้เป็นแรกวันแรก
คือหลินเคยมาร่วมงานตอนมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีแล้ว แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้ประกวดค่ะ ตอนนี้ก็คือมีมงแล้วนะคะ ก็เลยมาในฐานะคนมงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ครับแล้วคิดว่าเอ่อเราอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเพื่อสู่เวทีใหญ่นะครับ
ที่เราต้องแบบ
ก็อยากมีความเป็นนางงามมากขึ้น เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเนอะหนูก็เป็น influ มาตลอด ความเป็นนางงาม beauty queen ก็อาจจะยังมีไม่เท่าคนอื่นๆเขา ตรงนี้ก็พัฒนาบุคลิกศักยภาพกันไปค่ะ
ครับแล้วทางพีดีจะส่งเสริมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
พี่ดีส่งเสริมทุกเรื่องเลยค่ะ อย่างชุดวันนี้พี่ดีก็เป็นคนจัดการให้ <laughs> ทุกอย่างเลย แล้วก็เรื่องการเรียนต่างๆพี่ดีจัดการให้หมดเลยค่ะ ดูแลกันอยู่แล้วไม่ขาดไม่หายค่ะ
ชุดประจำจังหวัดพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อม เดี๋ยวไม่อยาก spoil เลย แต่เดี๋ยวรอให้พี่ปอนเคาะออกก่อนว่าปีนี้จะมาในธีมไหน
แต่อย่างตอนที่เราเป็น influ มาก่อนให้เราได้เปรียบในการพูดไหมครับเรื่องการพูด
เรื่องการพูดตอนนี้ยังเลยค่ะ เพราะว่ายังยังไม่ได้เข้าคอร์สเรียนก็คือเดี๋ยวอาทิตย์นี้บินกลับภูเก็ตก็คือเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเข้าค่ายอย่างจริงจังละเออ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าหลินจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
พูดถึงการท่องเที่ยวภูเก็ตนิดนึง
การท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะ ปีนี้ก็ส่งเสริม ภูเก็ตนะคะฟื้นฟูเศรษฐกิจ เลียบแนวชายฝั่งนะคะเรียนภูเก็ตก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ของความเป็นภูเก็ต gastronomy นะคะ ก็สนับสนุนคนในพื้นที่ด้วยกันเองค่ะ
เดี๋ยวใกล้ช่วงลอยกระทง
ใกล้ช่วงลอยกระทงอ๋อปีนี้ขอลดขยะลงด้วย ขอไม่มีขยะลอยกระทงแล้วพอแล้วนะคะสำหรับชาวภูเก็ต
ครับแล้วตอนนี้เรียกว่าด้อมเรายังเยอะอยู่ไหมครับหรือว่ายังต้องการ
ยังต้องการนะคะ เข้ามาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ก็วิธีเข้าด้อมนะคะก็คือกดลิงก์หน้า TikTok หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
ครับสุดท้ายนี้ก็คือขอแรงเชียร์สู่เวทีใหญ่ครับ
ก็ตอนนี้หนูอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรให้พี่ๆเห็นมากนะคะ แต่เชื่อว่าบนเวทีใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนค่ะ ก็ฝากเชียร์หลินมาลินชราอนันต์มิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ
ฝากโซเชียลติดตามครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
ก็สำหรับช่องทาง ไอ จี นะคะ ติดตามได้เลยนะคะที่มาลิน เอ็ม แอล เอ็น นะคะ แล้วก็ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ ทุกช่องทางค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเนาะ